นี่คือสิ่งที่มันเป็น แล้วหนูที่บอกว่ามาถึงจุดนี้กันให้ได้แล้วพี่จะเข้าใจแบบว่าชีวิตมันง่ายขึ้นตอนนี้ชีวิตโชคนะครับ ตอนแรกเหมือนจะเกษียณ แต่เวลามาสอนกับพวกพี่อย่างเงี้ยคงไม่เกษียณแล้วล่ะ มันกลายเป็นภาระนะรู้ไหม ไม่เคยตื่น9 โมง กูก็ต้องตื่น9 โมง โชคเป็นคนทำงานกลางคืนโชคจะนอนตี 4 ตี 5แล้วจะนอนตื่นทีก็ 10 โมงครึ่ง 11 โมงนะครับเพราะโชคไม่จำเป็นต้องเข้างานไม่ต้องทำงานเข้าใจไหม แล้วโชคก็รอตอนเย็นไปทานอะไรกัน แล้วไปทานไม่ได้ไปทานอย่างเดียวนะไปทานที่ไหนพี่ต้น ชะอำอย่างเงี้ยแล้วก็ขับรถกลับ บางครั้งขี้เกียจขับกลับเป็นไงบ้างนอนแล้วตื่น 7 โมงแหกขี้ตาเหลือกแล้วก็มาเปิดร้านกัน ชีวิตเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆชีวิตง่ายมากนั่นคือไลฟ์สไตล์ เชียงใหม่เนี่ยเช้าไปเย็นกลับยังเกือบเลยแล้ว คือขออย่างเดียวเถอะว่าอะไรมันได้แต่ว่าแค่เล่าในมุมมองว่าเนี่ยชีวิตมันเป็นอย่างนี้แล้วนะพี่มันสนุกจริงๆดังนั้นน่ะ โชคมั่นใจความสามารถโชคมากนะว่าโชคสามารถผลักดันให้พี่ดีขึ้นกว่านี้ได้เยอะมากรวยขึ้นมาได้เลยเพียงแต่ว่าขอให้กล้าเปิดใจมาคุยกับโชค มาต่อยอดมีอะไรมาคุยกันแล้วไม่ได้คุยกับโชคเดียวนะพี่ทุกคนก็ต้องมาร่วมกันคิดด้วยจริงไหม เพราะเราเป็นพี่น้องเราเป็นครอบครัวกันแล้วนะ จากไหนไม่รู้แต่สุดท้ายเรามาอยู่กลุ่มเนี้ยเราเป็นพี่น้องกันโดยอัตโนมัติ ในกลุ่มโชคขอแค่อย่างเดียวห้ามนินทา ห้ามดูถูกกันห้ามนินทาห้ามดูห้ามโกงกันห้ามเอาเปรียบกันนี่ขอแค่พวกนี้มันเป็นพื้นฐานในการอยู่ด้วยกัน มันไม่ได้ยาก มีอะไรก็ปรึกษากันแล้วที่สำคัญพี่ลองคิดดูนะ พี่มาจากจังหวัดอะไร
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์พี่ชาย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพพี่ครับกรุงเทพ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีพี่ชาย
นนทบุรี
นนทบุรี
กรุงเทพครับ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณ พี่ครับเวลาเราไปเที่ยวไหนกันอะไรกันถ้าในกลุ่มนึกออกไหมครับเนี่ยโชคก็สามารถอะไรได้ภาระแล้วพี่ต้น เราน่าจะสิ้นเปลืองกันเยอะนะพี่ครับเดี๋ยวจะผ่านสุราษฎร์กินข้าวกันสักมื้อไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
เชิญเลยครับ สบายมากเลย
นึกออกไหมพี่ต้น เราก็ขึ้นในกลุ่มเลยนะมันกลุ่ม meeting อันเนี้ยมันจะสนุกกว่าไหม และในกรุงเทพหรือใครอยู่กรุงเทพก็ใกล้โชคใช่ไหมครับ วันดีวันดีนะครับเบื่อเหงาก็มาก็ได้เพราะเวลามันปลดโควิดนะครับต่อให้นั่งเบียดกันอะไรกันก็ต้อง มานั่งคุยนั่งเล่นกันนั่งอะไรกันได้มาคุยก็ได้แต่นัดกับ คุณฤทธิ์นิดหนึ่งนะเพราะบางครั้งโชคเข้าไม่เข้า และอีกอย่างนะครับโชคกำลังจะเปิดอะไรรู้ไหม โชคไม่เคยดูดวงคนมา10 กว่าปีแล้วนะ โชคก็จะเปิดเหมือนรับดูดวงแต่ไม่ให้ดูดวงนะเราเรียกว่าสอบจังหวะชีวิต ว่าเป็นยังไงมาคุยว่ามีปัญหาอะไรมืดมนทุกข์วิตกกังวลแย่จะอยากตายไม่อยากอยู่อ่ะ ค่าครูก็แล้วแต่จะให้เนี่ยเตรียมหีบทองมาแล้ว ไม่โชคจะเอาเงินนะครับที่ทุกคนมาหรือร่วมกันทำบุญไปซื้อรถเข็นแจกคนพิการ
อ๋อ
ดีดี
ก็คือซื้อรถเข็นแจกก็เดี๋ยวว่าถ้าบอกว่าดูฟรี คนก็มักง่ายเยอะมากเลยนะ ก็แล้วแต่จะให้มากน้อยหรือว่าเพราะสิ่งที่ได้ก็เอาไปร่วมเลย ร่วมซื้อรถเข็นแจก เพราะรถเข็นคันหนึ่งที่ดูนะครับที่ศิริราชเขาจะมาส่งโชคกับ 3,000 กว่าบาทอย่างดีนะน้ำหนักเบาพับใส่ท้ายรถได้อะไรได้ ก็โอเค ก็น่าสนุกกะว่า ปีที่แล้วต่างหากที่เราเล็งกันไว้เท่าไหร่นะครับ อาทิตย์ละ2คันหรือ3คันเดือนหนึ่งประมาณ10คันนะเรากะว่าปีละ100คันให้ได้ แล้วตั้งไว้ว่าอะไรไหมระยะทางไม่เกิน400กิโล
เอาไปส่ง
เอาไปส่งให้ เพราะอะไรรู้ไหมกูอยากขับรถเที่ยว แค่นั้นจริงๆ เนี่ยชีวิตเป็นอย่างนี้แล้วโชคอยากให้พวกพี่รู้สึกว่าเนี่ยการใช้ชีวิตอย่างไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยมันมีสนุกกว่ามันมีคุณค่ากว่าแล้วอย่าคิดนะ55ต้องเกษียณ60ต้องเกษียณอย่าคิดอย่างนั้น ทำให้พร้อมให้เร็วและเกษียณในการใช้ชีวิตแต่ mindset แล้วก็ passive income คุณจะต้องอะไร มั่นคง พี่อายุแค่30เองยังน้อยมากยังโตได้อีกไกล ไอ้น้องผู้ชายใส่หน้ากากดำไอ้เจมใช่ไหม
ครับ
ไอ้เจมประมาณ25 26 25เรียนจบ
25ครับ
ลาดกระบัง
วิศวะลาดกระบังครับใช่ครับ
วิทย์ ใช่ ก็เนี่ยพ่อแม่มันก็มาฝากไว้กับโชคแหมะอยู่เลยเนี่ย กำลังจะบอกว่าเราแบกความคาดหวังไว้เยอะมากน้องเจมไปฝึกงานตอนทำงานนะเงินเดือน 40,000 แต่มาอยู่กับโชคเนี่ยให้มาดูแลอะไรมาช่วย support พี่ต้นแล้วก็เป็นคนดูแล หุ้น เพราะน้องเจนถูกสอนในการทำเล่นหุ้นตั้งแต่เด็ก คือโชคสอนไว้หมดแล้วใช่ไหมพี่น้องทุกคนอ่ะมีศักยภาพหมดเลยนั้นถึงได้บอกว่าพี่เข้ามาเป็นครอบครัวโชคแล้วในอนาคตอ่ะใครมีความสามารถก็ฉายแววมาก็มาเป็นส่วนหนึ่งในอะไรในทีมงานโชคก็ได้หรือในหุ้นส่วนโชคก็ได้ หรือมีธุรกิจอะไรดีๆนะครับมาสวอตกันแล้วมาคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเราจะบูมธุรกิจนี้ขึ้นมามันต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ใครพร้อมจะร่วมลงทุนหรือถือหุ้นเท่าไหร่เลยว่ากันไปไหม ก็ตามอย่างนี้ไปก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าอย่างน้อยกูก็ 50% ไว้ก่อนเพราะถ้าน้อยกว่านี้กูก็ไม่เอา อ้าวมันก็จริงไหมล่ะ แล้วเวลามาไล่กันครับพี่ คือง่ายๆครับธุรกิจอ่ะ มันอาจจะต้องใช้เงิน3ล้าน5ล้านจริงไหมในตอนบูม ตอนนี้โชคกำลังจะบูมในเรื่องอะไรนะพี่ต้น Windows and Door อลูมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียมก่อนครับ
การตลาดนี่เหมือนร้านเพชร นำเข้าหรือไม่ก็สั่งรีดเส้นอลูมิเนียมเป็นกรอบประตูหน้าต่าง
อ๋อ
อลูมิเนียม เพราะคฤหาสน์มันต้องใช้ไหม
ใช้
คอนโดหรูๆต้องใช้ไหม
ใช้
แล้วโชคเป็นการตลาดแรงยังไงก็ถึงเพราะโชคอะไรรู้ไหมล็อกสเปคสถาปนิกออกแบบเลย เพราะกลุ่มสถาปนิกต่างๆลูกศิษย์โชคเยอะมาก ดังนั้นมันเป็นประโยชน์เห็นไหมเนี่ยเราก็ต้องมองเงี้ยผมได้บอกว่าถนัดไม่รู้ไหมไม่เคยรู้ แต่กูสามารถทำได้เพราะกูเห็นแล้วว่าจุดอ่อนตลาดเยอะ อย่างเงี้ยมันเป็นช่องทางแล้วรู้ไหมครับแค่ขายเส้นอย่างเดียวเดือนเดือนหนึ่งก็หลายสิบล้านแล้วนะ แต่โชคไม่โชคจะเป็นแฟบด้วย รับติดตั้งด้วย รู้ไหมครับต้นทุนในการทำติดตั้งอลูมิเนียมหรือกรอบอะไรก็แต่ที่มันหรูๆนะสมมติเป็นคฤหาสน์เนี่ยตารางเมตรละประมาณ 13,000 รวมกระจกรวมค่าเฟรมค่าอะไรด้วยนะครับพี่รู้ไหมต้นทุนอลูมิเนียมเท่าไหร่ 30% ค่าแรงนะครับก็4บวกแล้วนะครับประมาณ40ใช่ไหมไม่เกิน50และอีก 50% นั้นเป็นไงบ้าง
กำไร
กำไร แต่อยู่ที่ว่าคุณบริหารกำไรเป็นไหมเพราะถ้าเครดิตคุณไม่แข็งถูกดึงเชง แค่นั้นเอง ดังนั้นมันมีช่องทางที่มันง่ายอยู่เห็นไหมดังนั้นมาคุยกันอย่างเนี้ย ง่ายกว่าเยอะ อ่ะ มีอะไรจะถามมีอะไรสรุปกันได้อีกบ้าง วันนี้มันเป็นการเบาๆในการแลกเปลี่ยนความคิดในการมุมมองโชคแค่มาให้พี่ได้เห็นว่าสไตล์โชคเป็นยังไง เจตนาเจตจำนงความตั้งใจโชคมุ่งมั่นที่จะผลักดันพี่แค่ไหนทุ่มเทเพื่อพี่ยังไงหรือส่งเสริมพวกพี่ยังไงโชคเต็มที่มากขออย่างเดียวว่าให้เข้าใจก่อนว่าสไตล์นี้มันเป็นอย่างนี้ และเงื่อนไขของโชคไม่มีอะไรมากถ้าใจพี่สู้โชคก็พร้อมผลักดัน โชคอาจจะไม่ได้เป็นจริตอย่างที่พี่พอใจทุกกรณีเพราะโชคมีอัตราตัวเองสูงมากแล้วโชคเป็นคนไม่ยอมคนแล้วที่สำคัญอ่ะโชคดื้อ ลองสำเร็จอย่างโชคแล้วพี่จะรู้ว่าทำไมอัตราโชคตัวใหญ่ เพราะถ้าโชคฟังแต่คนอื่นมากๆโชคไม่มาถึงจุดนี้ เพราะความเผด็จการและความเชื่อมั่นตัวเองมันทำให้มาถึงจุดนี้ อันนี้ต่างหากและอย่าลืมนะพวกพี่อ่ะไปดูฮวงจุ้ยอ่ะ อย่าคิดว่าดูฮวงจุ้ยไม่ได้เพราะโชคเริ่มดูฮวงจุ้ยมาตั้งแต่อายุ21 22ไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะ ตอนเรียนวิศวะไอ้หนุ่มผมยาวด้วย ทุกวันนี้แม่งบางหมดแล้วเห็นไหม นั่นต่างหาก ดังนั้นถึงได้บอกว่าอย่ามองว่าแล้วตอนนั้นเก่งเหรอไม่เก่งตอนนั้นตกผลึกเหรอไม่ได้ตกผลึก แล้วตอนนั้นเชื่ออะไรเชื่อศาสตร์ด้วย แล้วตอนนั้นเรียนแรกๆนะสินแสประจำตระกูลเป็นอะไรรู้ไหม เรียนมาจากฮวงจุ้ยคนตายฮวงซุยไง คำว่าสินแสประจำตระกูลเนี่ยวางอะไร วางศพ ของคุณปู่คุณย่านึกออกใช่ไหมครับอากงอาม่าอย่างเงี้ย แต่เผอิญว่าพ่อเป็นนายตำรวจ ก็เนี่ยเรียนรู้อย่างเงี้ย ผิดผิดถูกถูกเลยนะ แล้วแต่ก่อนนะครับ skill ในการอะไรรู้ไหม ในการแก้ปัญหาไม่มี แล้วจัดฮวงจุ้ยก็เหมือนวัดดวง คาดหวังให้วิชาศักดิ์สิทธิ์ แล้วรู้ไหมครับ 50-50 ดีขึ้นบ้าง แย่บ้าง มันไม่มี success แต่ณวันนี้ โชครับประกันผลงานโชค 100% มันแปลว่าโชคเรียนผิดมาเยอะมากเลยเห็นไหม เจ็บปวดมาเยอะด้วยนะ เวลาผิดพลาดแล้วเห็นลูกค้าสูญเสียยิ่งขึ้นหรืออะไรขึ้นน่ะ เรารู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น เพราะเราไม่เก่งไม่ชำนาญไม่รู้จริง แล้วก็หลงตัวเองว่าวิชามันดีวิชามันเจ๋ง แล้วก็เอาความเชื่อในวิชาเนี้ยไปครอบให้ลูกค้าเชื่อตามที่เราเชื่ออีก ก็กลายเป็นการขายฝัน แต่ณวันนี้ฮวงจุ้ยตามจริง จัดด้วยฮวงจุ้ย3มิติก็คือฟ้าดินคนจัดทุกภาคส่วน จัดตั้งแต่ในใจเขาไป